พ่อมดคิมผู้กลับมาเกิดใหม่บนดินแดนไก่งวง
สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official นะครับแหม่ต้องบอกว่าเหมือนกลับมาเกิดใหม่เลยนะครับฮาคิมซีเยกนะครับก็ตอนนี้อยู่กับกาลาตาซารายอย่างที่แฟนเชลซีทราบกันดีครับแล้วก็สวมเสื้อหมายเลขเดิมครับหมายเลข 22 ตัวเก่งของเขานะครับซึ่งกาลาตาซารายครับก็ขอยืมตัวไปจากเชลซีครับในช่วงของซัมเมอร์ 2023 ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าฮาคิมเซียกนั้นใช้คำว่าหมดอนาคตกับเชลซีไปแล้วก็ได้ครับอยากย้ายไปปารีสสุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายนะครับเนื่องจากว่าส่งเอกสารไม่ทันผิดพลาดกันไป 2-3 ครั้งนักเตะก็เซ็งปารีสก็เซ็งนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดความบาดหมางระหว่างเชลซีกับปารีสแซงต์แชร์แมงกันเดียวครับจนปารีสนั้นมาปาดหน้าดิวอูกาเต้กันไปด้วยนะครับรวมไปถึงในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับฮาคิมเซียกเนี่ยเหมือนกับว่าจะลงเอยแล้วก็ย้ายไปที่อัลนาเซอร์ลีกของซาอุดิอาระเบียแต่ท้ายที่สุดนะครับก็มีการออกมาเปิดเผยว่าฮาคิมเซียกเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วก็ทางทีมแพทย์ของเชลซีนั้นตรวจไม่เจอกันเองซึ่งปารีสก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวเลยครับมันเกี่ยวกับเรื่องของการเคลียร์ค่าเหนื่อยไม่ลงตัวเท่านั้นเองก็เลยไม่ได้ย้ายครับสุดท้ายครับเซียกกลับมาที่เชลซีครับอยากจะย้ายปารีสในมกราก็ไม่ได้ย้ายซัมเมอร์อยากไปอัลนาเซอร์อยู่ที่ซาอุก็ไม่ได้ย้ายครับแต่ไม่ท้ายที่สุดครับก็โอเคแหละยอมกลับมาซ้อมกันไปครับแต่ สุดท้ายเขาก็ได้ย้ายอยู่ดีแหละครับผมก็ทางฝั่งของเชลซีก็มองว่าสัญญาก็ใกล้หมดในปี 2025 ถ้าอยากย้ายก็ย้ายไปเลยครับไปอยู่กับกาลาตาซารายนะครับก็เหมือนกับว่าเขาคนนี้ได้ถือกำเนิดใหม่กันมาเลยทีเดียวเลยครับผมโดยเกมล่าสุดครับในเกมซุปเปอร์ลีกาของทางฝั่งตุรกีนะครับทางฝั่งของฮาคิมเซียกเนี่ยก็ได้โชว์แล้วก็วาดลวดลายในที่สุดนะครับช่วยทีมนะครับสามารถบุกชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียได้2-1ครับโดยเกมนี้ครับเซียกเนี่ยก็ลงเป็นตัวจริงครับแล้วก็ยิงประตูนำ 1-0 ครับจากการแอสซิสต์ของเตเต้และเซียกนั้นก็สามารถปลดล็อกได้สักทีครับในเกมนี้ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวไปแล้วก็เป็นวิลฟรีดซาฮานั้นลงมาแทนที่นะครับทำไมถึงบอกว่าเซียกเนี่ยเหมือนกับเกิดใหม่กับทางฝั่งของกาลาตาซารายครับเนื่องจากว่าตอนอยู่กับเชลซีครับถ้าเรานับเฉพาะแค่ฤดูกาลที่แล้วครับฮาคิมเซียกเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสลงสนามเลยนะครับลงไป 24 นัดก็จริงครับแต่ว่า0ประตูแต่ก็ทำไป3แอสซิสต์ครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับได้เล่นน้อยมากๆครับเล่น8นาทีกับซาลซ์บวก2นาทีกับซาลซ์บวกแล้วก็มีเล่นเต็ม90นาทีเจอกับบริเซียดอร์ทมุนด์เกมที่แพ้ไป1-0นะครับ ส่วนในเกมพรีเมียร์ลีกครับโอ้โหทางฝั่งของซีเอกเนี่ยลงสนามน้อยมากๆครับฤดูกาลที่แล้วครับลงไป18นัดเล่นไป653นาทีครับคือเป็นสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ครับบางเกมไม่มีชื่อซะด้วยซ้ำครับเซียคนนี้ครับเคยไร้ชื่อเลยนะครับผมแบบติดๆกันอย่างยาวนานครับตั้งแต่ในช่วงของมีนาคมจนถึงต้นเดือนเมษายนเลยนะครับจนเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกไม่พอใจและก็รู้สึกว่าอยู่กับเชลซีต่อไปอนาคตก็จะไม่มีครับทำให้ท้ายที่สุดครับทางฝั่งของโปเชติโน่ก็มีการพูดคุยกับนักเตะเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคเมื่อนักเตะไม่อยากอยู่ก็ปล่อยไปเลยดีกว่านะครับในฤดูกาลนี้ครับก็พอไปอยู่กับกาลาซารายครับเขาก็ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นครับนักเตะรู้สึกมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับที่เจอกับ FC โคเปนเฮเกนเนี่ยทางฝั่งของฮาคิมซีเอกนะครับก็ได้โอกาสการลงสนามก็เป็นการหวนคืนกลับสู่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งครับรวมไปถึงเกมลีกครับที่เจอกับซัมซันสปอร์ครับที่กาลาซารายนั้นเปิดบ้านเนี่ยซีเอกครับก็สามารถจัดไป1แอสซิสต์นะครับแอสซิสต์แบบยังจังเลยนะให้กับมารูอิคาร์ดี้คือยิงเต็มข้อแล้วก็ไปโดนตัวอิคาร์ดี้เข้าประตูไปนะครับก็ถือว่าตอนนี้ครับจัดไปแล้ว1ประตูแล้วก็1แอสซิสต์ให้กับทีมไปนะครับผมซึ่งก่อนนี้ครับซีเอกเนี่ยก็พยายามหมายมั่นปั้นมือไปอย่างดีนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามที่ทำผลงานให้มันดีที่สุดครับเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่ายังมีดีพอครับพอย้อนกลับไปครับในฟุตบอล2022 ครับซีเอกนี่ถือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นครับประสานงานกับอาชาฟฮาคิมีได้เป็นอย่างดีในริมเส้นฝั่งขวาจนทางฝั่งของโมร็อกโกนั้นสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศแล้วก็จบที่4ของการแข่งขันได้ครับแต่คนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าทำไมอยู่กับเชลซีถึงเล่นไม่ได้แบบนั้นครับอาจจะเป็นเพราะโค้ชหรือเปล่าเล่นไม่เข้าแผนหรือเปล่าครับแต่ว่าณเวลานี้ครับฮาคิมเซียครับก็สามารถที่จะเรียกฟอร์มเก่งก็ใช้คำว่ากลับมาได้แล้วแหละครับในตอนนี้ภายใต้การนำทัพของโอคานบุลุก และก็ตอนนี้ครับกาลาซารายเนี่ยกลายเป็นจ่าฝูงของลีกตุรกีเป็นที่เรียบร้อยครับก็ขอให้เซียกนะครับผลงานดีแบบนี้อย่างต่อเนื่องและกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับฮาคิมเซียกให้ทำผลงานดีแล้วกันครับ